จะเป็นอย่างไรเมื่อเชฟผู้นี้ที่จริงแล้วคืออดีตสายลับสุดโหดที่ต้องกลับมางัดทักษะการต่อสู้เพื่อไปจัดการกับพวกมาเฟีย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง PUG Studio ด้วยนะครับซึ่งในวันนี้พวกเราก็จะมาสปอยหนังเรื่อง High Heat 2022 เรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเราก็ไปรับชมและฟังการสปอยกันได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาที่ครัวเปิดใหม่ของแอนนาเชฟและลูกมือทุกคนก็กำลังเตรียมอาหารกันอย่างชุลมุนวุ่นวายเนื่องจากว่าอาหารทุกอย่างนั้นต้องเป๊ะทั้งรสชาติและหน้าตาเธอจึงจะอนุญาตให้ยกไปเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ในขณะที่แอนนามัวแต่ยุ่งอยู่ในครัวเลที่เป็นสามีของเธอก็เดินเข้ามาเพื่อชักชวนให้เธอนั้นออกไปเจอและพูดคุยกับแขกหน่อยนะครับไม่ใช่ตั้งหน้าตั้งตาทำอาหารอยู่แต่ในครัวแบบนี้พอเขาไปโม้ความที่ความชอบและอวยเธอให้คนอื่นฟังตั้งเยอะและถ้าเกิดเธอไม่ไปเจอคนอื่นให้เขาได้เห็นความสามารถของเธอบ้างเขาจะกลายเป็นไอ้แก่ขี้โม้ซึ่งดาเลก็พยายามออดอ้อนให้ภรรยาสาวเขาไปเจอกับแขกให้ได้นะครับแต่ทว่าแอนนาเนี่ยเธอก็พยายามปฏิเสธเสียงแข็งว่าเธอยุ่งอยู่ไม่เห็นหรอเนื่องจากว่าเธอนั้นชอบทำอาหารอยู่ในครัวมากกว่าที่จะไปพูดคุยเรื่องไร้สาระกับใครแต่ก็ปฏิเสธได้ไม่นานนะครับแอนนาก็จำใจออกมายืนมองสามีที่คุยโม้เฮฮากับแขกในร้านที่ชื่นชมความดีความงามของร้านจนน่าหมั่นไส้เธอเลยได้แต่ยืนยิ้มและส่ายหัวนะครับในขณะที่เธอกำลังยืนยิ้มอยู่นั้นในครัวก็เกิดความชุลมุนวุ่นวายขึ้นเนื่องจากว่ามีกลุ่มควันได้ลอยขโมงออกมาซึ่งเสียงข้างในนั้นก็บอกว่าให้เปิดประตูหลังออกแอนนาเลยรีบเดินกลับเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งข้างในนั้นก็กำลังช่วยกันดับไฟจนทุกอย่างได้กลับเข้าสู่ปกติอีกครั้งแต่สักพักก็มีสายปริศนาโทรเข้ามาหาเธอเธอเลยเริ่มรู้สึกว่ามันผิดปกตินะครับแต่ก็ยังคงทำงานต่อไป ตัดกลับไปด้านเลที่กำลังรับแขกอย่างสนุกสนานอยู่นั้นเขาก็ได้เหลือบไปมองมิกกี้ลูกชายของมาเฟียท้องถิ่นที่ออกจะปัญญาอ่อนบ้าๆบอๆนิดหน่อยนะครับซึ่งด้านมิกกี้ก็บอกว่าดอมพ่อของเขาต้องการเจอกับเลคืนนี้แต่ทว่าด้านเลเนี่ยเขาก็ปฏิเสธและบอกว่าพรุ่งนี้เช้าเขาจะโทรหาดอมเองเนื่องจากว่าตอนนี้เขากำลังยุ่งอยู่กับการเปิดร้านใหม่อยู่ไม่เห็นหรอและก็ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวเขาโทรกลับไปซึ่งในค่ำคืนแรกของการเปิดร้านทุกอย่างเนี่ยก็ดูเหมือนจะไปได้ดีนะครับแอนนาเลยยกแก้วขึ้นมาดื่มฉลองกับเพื่อนและเชฟในครัวตัดไปด้านฝั่งของมิกกี้มันก็รอเวลาที่เลจะมาพบเขาคืนนี้ตามคำเชิญนะครับสุดท้ายแล้วเลก็มาเจอกับมิกกี้ซึ่งด้านเลก็บอกให้มิกกี้เนี่ยกลับบ้านไปซะพอนี่เป็นเรื่องระหว่างเขากับดอมแต่ว่าด้านมิกกี้มันก็หัวแข็งไม่กลับนะครับและบอกว่าพ่อส่งให้มันมาจัดการกับเรื่องนี้ด้านเลที่ได้ยินเขาก็ยิ้มกุ้มกิ่มออกมาและไม่ได้สนใจอะไรจนกระทั่งลูกน้องของมิกกี้ได้ชักปืนมาเล็งใส่เขาเลยทำให้ตอนนั้นด้านเลเนี่ยทำหน้าเจื่อนทันทีนะครับก่อนที่มันจะลั่นไกไปใส่เลขาของเลจนเสียชีวิตลงไปตัดกลับไปด้านแอนนาในขณะที่ปาร์ตี้จบลงครัวก็ได้ปิดแล้วแต่ทว่าด้านแอนนาผู้หลงใหลในการทำอาหารและชอบอยู่ในครัวเธอก็เปิดเพลงและทำซุปอยู่ในครัวอย่างอารมณ์ดีนะครับแต่จู่ๆสิ่งไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นเธอเลยรีบหลบเนื่องจากว่าตอนนั้นลูกน้องของมิกกี้ที่ไม่คิดว่าจะมีใครอยู่ในครัวแล้วได้ยกถังน้ำมันขึ้นมาลาดไปทั่วพื้นครัวเพื่อเตรียมจะเผาที่นี่ทิ้งแต่ทว่าในตอนนั้นมันก็ไม่มีไฟแช็กนะครับในขณะที่พวกมันกำลังหาไฟแช็กและไม่ทันระวังตัว ไฟในครัวก็ดับลงก่อนที่แอนนาจะรีบจู่โจมโดยการเอากระทะฟาดไปใส่หัวพวกมันทีละคนเมื่อจัดการกับมันได้แล้วเธอก็ลากไปเก็บไว้ในห้องเย็นพร้อมกับแย่งปืนจากมันมาเพื่อป้องกันตัวจากนั้นแอนนาก็โทรไปหาเลด้วยความเป็นห่วงนะครับแต่ทว่าปลายสายที่รับนั้นกลับไม่ใช่เสียงของเลแต่เป็นเสียงของมิกกี้แทนนะครับแอนนาเลยถามว่าสามีของเธออยู่ไหนและแกเป็นใครทำไมถึงมารับโทรศัพท์ของสามีของเธอได้ซึ่งทางด้านมิกกี้มันก็หัวเราะออกมาด้วยความชอบใจนะครับและบอกให้แอนนานั้นรีบออกมาจากร้านอาหารซะถ้าไม่อยากถูกเผาไปกับร้านแอนนาที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ขำในใจนะครับเพราะว่าเขาได้จัดการกับลูกน้องของมันไปเรียบร้อยแล้วตัดกลับไปด้านเลเขาก็ได้ใช้จังหวะที่มิกกี้กำลังคุยโทรศัพท์และไม่ได้สนใจหนีกลับออกมาหาแอนนาที่ร้านก่อนจะรีบวิ่งเข้าไปกอดเธอทันทีและขอบคุณพระเจ้าที่ตัวคนนั้นได้กลับมาอย่างปลอดภัยซึ่งทางด้านเลเขาก็เห็นว่าแอนนาเนี่ยมีปืนอยู่ด้วยนะครับเขาเลยงงว่าเธอมีมาได้ยังไงก่อนจะเห็นคราบเลือดและร่องรอยการต่อสู้ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้ด้านเลเนี่ยสงสัยไปใหญ่นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเขาเลยไปเปิดประตูห้องเย็นถึงแม้ว่าแอนนานั้นจะห้ามไว้แต่มันก็ไม่ทันแล้วซึ่งมันก็ทำให้เขาได้เจอกับศพลูกน้องของมิกกี้ที่แอนนาได้ฆ่าไปเขาเลยรู้ว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นเป็นฝีมือของดอมที่ต้องการจะฆ่าเขาทิ้งก่อนที่แอนนาจะถามไปว่าใครคือดอมทำไมต้องการจะฆ่าเลด้วยซึ่งมันก็ทำให้ด้านเลเนี่ยกังวลและไม่ยอมบอกความจริงนะครับสุดท้ายแล้วเลก็จำใจบอกว่าเขาเป็นหนี้มหาศาลกับดอมและคิดว่าจะจ่ายคืนได้ในตอนที่ร้านอาหารประสบความสำเร็จแล้วตัดกลับไปด้านมิกกี้หลังจากที่จัดการกับเลไม่สำเร็จมันก็โทรไปบอกพ่อของมันที่กำลังมีความสุขอยู่กับการนวดว่าขอกำลังเพิ่มอีก3คนเนื่องจากว่าตัวคนนั้นไม่สามารถจัดการกับเลได้เพราะเลมีแอนนาที่เธอนั้นเป็นถึงอดีตเจ้าหน้าที่สายลับ KGB คอยปกป้องอยู่ตัดกลับไปด้านแอนนาเขาก็ยังไม่ละความพยายามที่จะสืบหาความจริงจากปากของเลนะครับซึ่งทางด้านเลเขาก็ได้บอกว่าเขาเสียใจและเขาก็ไม่มีทางเลือกจนทำให้ทั้งคู่นั้นทะเลาะกันก่อนที่แอนนาจะหยิบปืนขึ้นมาแล้วบอกว่าเธอนั้นเคยทำงานให้กับ KGB ด้านเลที่ได้ยินเขาก็ถึงกับอึ้งนะครับเมื่อรู้ว่าตัวของเธอนั้นเคยเป็นสายลับมาก่อนพอเขาได้ไปโม้เรื่องของเธอให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปและตอนนี้ KGB ก็น่าจะตามหาตัวของเธอเช่นกันทั้งคู่ที่หาทางออกไม่ได้สุดท้ายเลก็บอกว่าเขาจะขอเจรจากับดอมนะครับเพราะนี่คือวิธีสุดท้ายที่เขาสามารถทำได้ตัดกลับไปด้านดอมเมื่อรู้ว่ามิกกี้ลูกชายเขาทำงานไม่ได้เรื่องเขาก็มาตำหนิทันทีนะครับและออกมาจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองส่วนทางด้านเลที่ไม่มีทางเลือกเลเห็นท่าไม่ดีแล้วเขาก็ต้องจำใจมาเจอกับดอมและต้องการเจรจาต่อรองด้วยเพื่อบอกว่าตอนนี้ดอมจะเผาร้านเขาไม่ได้เขาขอโอกาสทำมันให้สำเร็จก่อนและเขาจะหาเงินมาคืนให้ตัดกลับมาที่ร้านอาหารตอนนี้ดอมก็ส่งคนมาจัดการเผาร้านจนทำให้แอนนานั้นต้องแสดงทักษะการเป็นสายลับเก่าขึ้นมาโดยการเข้าไปต่อสู้และจัดการพวกมันอีกครั้งพอจัดการลูกน้องของดอมเสร็จแล้วแอนนาก็คิดว่าร้านคงไม่รอดแน่เดี๋ยวดอมก็ส่งคนมาเผาร้านของเธออีกจนได้เธอเลยตัดสินใจโทรไปหาเพื่อนเก่าที่เคยเป็นสายลับด้วยกันเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับซึ่งมีมีที่เป็นเพื่อนเก่าก็ตกลงช่วยพอการที่แอนนายอมโทรมาขอความช่วยเหลือจากเธอนั้นมันก็น่าจะหมดหนทางแล้วจริงๆถึงมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเก่าที่จบกันไม่ค่อยสวยนักหลังจากที่วางสายไปแล้วมีมีก็ขับรถมาหาแอนนาที่ร้านทันที ตัดไปด้านฝั่งของดอมเจ้าพ่อมาเฟียมันก็ได้ส่งคนมาจัดการเผาร้านอีกครั้งแต่ก็ยังเข้ามาไม่ทันจะพ้นประตูลูกน้องของดอมก็ถูกจัดการอย่างรวดเร็วจนเละไม่เป็นท่าด้านมิกกี้ที่เห็นท่าไม่ดีแล้วเขาก็รีบมาบอกกับดอมว่าคนที่ส่งเข้าไปเผาร้านนั้นไม่รอดและเละเป็นโจ๊กเหมือนเดิมซึ่งด้านดอมที่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเขาก็ได้จ้างนักฆ่ามาเพิ่มอีก15คนโดยไม่สนใจว่าต้นทุนในการจ้างมานั้นมันจะสูงแค่ไหนก็ตามเพราะเขาต้องการจะเผาร้านอาหารแห่งนั้นและเพื่อต้องการให้เผาร้านอาหารได้ง่ายขึ้นดอมก็โทรไปหลอกล่อให้เลและแอนนามาเจอกับเขาและบอกว่านี่เป็นหนทางเดียวที่เลและแอนนาจะเป็นอิสระได้ไม่อย่างนั้นเขาจะเอากระสุนเล็งไปใส่หัวทั้งคู่อย่างไม่ลังเลแต่ทว่าด้านเลเนี่ยเขาก็ไม่ได้หลงกลดอมนะครับเพียงแต่บอกดอมกลับไปว่าถ้าเกิดฆ่าเขาทิ้งแล้วมันก็จะไม่สามารถเรียกเงินคืนจากเขาได้และทั้งหมดที่แกทำไปนั้นมันก็จะสูญเปล่าด้วยตัดไปด้านเหล่านักฆ่าที่ดอมได้จ้างมาตอนนี้ก็เดินทางมาถึงกันแล้วพร้อมกับเจรจาค่าจ้างในการทำภารกิจในครั้งนี้เพราะการจะฆ่าแอนนาที่เป็นสายลับนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนื่องจากว่าเธอนั้นเป็นสายลับที่มีการป้องกันตัวอย่างยอดเยี่ยมดังนั้นเลยทำให้ค่าจ้างในครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างสูงหน่อยนะครับพอตกลงกันได้แล้วกลุ่มนักฆ่าก็เริ่มลงมือปฏิบัติการทันทีตัดกลับไปด้านแอนนาเองเธอก็ได้วางแผนเตรียมรับมืออีกครั้งก่อนจะเข้าประจันหน้ากับทีมนักฆ่าจนกระสุนหมดนะครับส่วนทางด้านตัวของเลเองนั้นก็โดนยิงจนเกือบเอาตัวไม่รอดเช่นกันระหว่างที่ยิงปะทะกันนั้นด้านแอนนาก็ได้เข้าไปหลบใต้โต๊ะและคิดว่าเธอเนี่ยไม่น่าจะรอดแล้วแต่ทันใดนั้นมีมี่ที่เป็นเพื่อนเก่าก็มาทันเวลาพอดีและได้เข้าไปจัดการกับกลุ่มนักฆ่าพวกนั้นจนหมดนะครับพอมีมี่ได้เจอกับแอนนาเพื่อนรักแล้วเขาก็ถามไถ่และไม่คิดว่าจะได้พบแอนนาอีกครั้งจากการที่เธอหายตัวไปอย่างลึกลับซึ่งด้านแอนนาก็บอกว่าเธอเสียใจและก็ขอโทษกับเรื่องที่ผ่านมาแต่ทว่าด้านเมมี่ที่ยังโกรธแค้นแอนนาที่อยู่ๆหายไปจากทีมก็ได้บอกว่าตอนนี้เธอจะฆ่าแอนนาทิ้งจึงทำให้ทั้งคู่นั้นเกิดการปะทะกันขึ้นซึ่งทางด้านแอนนาเธอก็พยายามจะบอกนะครับว่าเธอขอโทษแต่ทว่าการขอโทษในครั้งนี้เนี่ยมีมี่ก็ไม่หายโกรธนะครับจนทำให้ทั้งคู่นั้นปะทะกันรุนแรงมากขึ้นก่อนที่มีมี่จะชักปืนออกมาเล็งไปที่แอนนาแต่ทันใดนั้นด้านเลก็ได้มาช่วยแอนนาไว้ทันนะครับเลยทำให้มีมี่ตัดสินใจจะไม่ฆ่าแอนนาทิ้งเพราะเห็นว่าทั้งคู่นั้นเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนจนเหมือนครอบครัวเดียวกันตัดไปด้านดอมในขณะที่มันไม่ทันระวังตัวตอนนั้นเลก็แกล้งปลอมตัวแสร้งทำเป็นนักฆ่าที่ดอมจ้างมาก่อนจะเดินโซซัดโซเซมาล้มต่อหน้าดอมก่อนจะลั่นไกไปใส่ดอมจนทำให้มันตายไปต่อหน้าต่อตาของลูกชายของมันด้านเมกี้ได้เห็นท่าไม่ดีแล้วมันก็กำลังจะวิ่งหนีไปแต่ก็ไม่สามารถรอดพ้นจากฝีมือของแอนนาไปได้นะครับก่อนที่ตัวของเธอนั้นจะจัดการกับมันลงไปจนสุดท้ายแล้วพวกเขาทั้งคู่นั้นก็สามารถรักษาร้านอาหารของพวกเขาไว้ได้นะครับก่อนที่เรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะจบลงก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า High Heat 2022 โดยในหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนในฝั่งของ IMDb ไป 4.8 คะแนน ส่วนทางด้านฝั่ง Rotten Tomatoes นั้นก็ได้ไปอีก 58 คะแนน ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังการสปอยจนจบ และเจอกับพวกเรา PUG Studio ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ